สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมชุด kit นะครับเป็นชุดเบรก AP Racing นะครับผมตัวนี้ ใส่กับล้อขอบ 15 นิ้วเริ่มต้นนะครับเป็นชุดล้อขอบ 15 นิ้วนะครับที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ย จะเป็นตัวรุ่น AP Racing CP 7600นะครับ7600นะครับ 4 pot เล็กนะครับ 4 pot เล็กพร้อมตัวจานขนาดนะครับ285 285 มิลนะครับตัวนี้จะลูกค้าเลือกเป็นสี silver นะครับเป็นสีบรอนซ์คุมโทนนะครับแล้วก็ตัว ปั๊มนะครับจะเป็นสีแดงหนังสือขาวนะครับตัวนี้ลูกค้าจะเป็นคน request มานะครับว่า อยากได้สีอะไรนะครับชุด kit ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมเซตเลยพร้อมติดตั้งทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้งใส่กับตัว Vios Gen 2นะครับเดี๋ยวค่อยชมกันนะครับตอนนี้ทำการรื้อ ในส่วนของด้านหน้า ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้างนะครับกับชุด kit ตัวนี้กับราคา 23,500 บาทนะครับ ก็จะเป็นปั๊มเบรกแดงนะครับโลโก้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดท่อนะครับแล้วก็ชุดเบรกด้านในนะครับ อย่างที่2จะมาเป็นชุดจานนะครับ ตัวฮับกับตัวจานจะเป็นสเต็ป2ชั้นนะครับแยกชิ้นงานกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลายที่ลูกค้าเลือกนะครับของเราจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ3ลายนะครับเดี๋ยว ถ้าผมไม่ลืมนะผมจะขึ้นรูปให้นะครับแล้วตัวสีตัวนี้ก็จะมีฮับให้เลือกสีนะครับระหว่างสีบรอนซ์สีทองสีดำอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูแล้วก็ปั๊มก็จะมีให้เลือกสีด้วยนะครับในราคา 23,500 บาท ชุด kit พวกนี้นะครับสามารถใส่ได้กับ Honda Jazz ทุกรุ่น Honda City Vios ทุกเจนนะครับ ได้เลยนะครับจะมีผ้าเบรก มาในชุดด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นขาตรงรุ่นนะ ชุดขาจะเป็นตรงรุ่นเลยนะครับพร้อมนะครับบอกเลยว่า AP สเต็ปนี้ได้สายถักแล้วนะ มีสายถักมาให้เรียบร้อยนะครับ ทางร้านเราก็จะใช้ทำการไล่ระบบน้ำมันเบรกด้วยชุด น้ำมัน Brembo .4 นะครับตัวนี้ก็ performance สูงนะครับ รองรับกับตัวชุดเบรกที่เราเตรียมมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับ ทุกอย่างที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยจบทุกอย่างนะครับรวมติดตั้งรวมทุกอย่างแล้ว 23,500 บาทนะครับ เดี๋ยว ติดตั้งแล้วผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าสเต็ปเป็นไงตอนนี้ทำการรื้อ ชุด kit เดิมออกหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่ว่า ไล่น้ำมันใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่า ออกมาแล้วจะ สวยขนาดไหนนะครับ กับล้อ TE 37สีเข้มสูตรทางร้านนะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นล้อสีเข้มสูตรทางร้านเรานะครับเดี๋ยวรอชมโคตรตัดโคตรสวยนะครับ ป่ะ ใส่เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับตัวเบรก AP สีแดงนะครับ ตัวหนังสือเงินนะครับเขาเรียกว่าฮับเงินนะครับ กับล้อเดิมนะครับผม ล้อตัวนี้มีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว ล้อเนี่ยก้านจะติด ปั้มเบรกนะครับ ปั้มเบรกค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ก็เลยทำการ ต่อน็อตให้ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ ใส่ตัว spacer รองเข้าไปกับเกือบ 6-8 มิลเลยนะครับ ด้านหลังรองเพิ่มมาเป็น 6 มิลนะครับ ให้ fitment มันเท่าข้างหน้านะครับ แต่ก็ยังไม่ล้นนะครับ ยังปิ่มปิ่ม ปิ่มปิ่มอยู่นะครับ อ้าวลืมเปิดไมค์ ไม่เป็นไร เปิดไมค์ใหม่ ส่วนของด้านหน้าก็ ลองมา 8 มิลนะครับ แต่เหมือนว่าตัวฮับเนี่ยมันจะ หุบมากกว่า ของเดิมนะ มันก็เลยแบบหุบแบบ มาต่อกันที่ตัวชุดเบรกดีกว่านะครับ ชุดเบรกจะเป็น AP นะครับโอ้ผมจอดทรงไม่ได้เลย ชุดเบรกจะเป็น AP ตรงรุ่นเลยนะครับ ทำไมไมค์มันไม่ติดขออภัยแล้วกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นจาน ซอล่องนะครับ มาเป็นชุด kit ของเขาเลยนะครับกับเบรก AP แดงนะครับ ตรงสีขาวนะครับทำการลอง spacer 4 มิลนะครับ ทุกอย่าง fitment เดิมนะครับคันนี้จัดโช้คกับผมไปนะครับ จัดทุกอย่างเรียบร้อยกับผมไปทั้งหมดแล้วนะครับ ที่เราเห็นด้านหน้านะครับ ราคาจะอยู่ที่ 23,500 บาทนะครับ พร้อมจบทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ต้องเพิ่มเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมรับจบทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีประกันนะครับ อยู่ประมาณ ประกัน 2 ปีนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มองหาเบรก AP อยู่ก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมมีตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ที่เป็น 5 รู 4 Civic หรือว่า Mazda อะไรพวกนี้มีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ สวัสดีครับ